นะครับเราจะใช้มือถือนะครับเข้าไปใน แอป ที่มีชื่อว่า Google Map นะครับ นะครับมันก็จะขึ้นมาชื่อเป็นสถานที่บอกที่จอดรถก็ได้ครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าป่าหาเห็ดตามปกตินะครับเดี๋ยวก็คอยดูตอนผมจะเดินออกจากป่านะครับว่าป่านี้ แปดหมื่น ไร่นะครับ ครับ ช่วงนี้เป็น ฤดูฝนนะครับก็จะมี เห็ดนะครับออกตามป่า นะครับแล้วก็จะมีข่าวนะครับหลายๆท่านนะครับได้ดูข่าวอาจจะมีการหลงป่า นะครับ แล้วก็ตามหากันตามที่เห็นในข่าวบ่อยๆนะครับวันนี้ผมมีวิธี นะครับ เวลาอยู่ในป่า ทำยังไงไม่ให้หลงป่านะครับวิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ อย่างวันนี้นะครับผมอยู่ที่ป่าหนองเต็งอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับโคราชนะครับป่านี้ป่าหนองเต็งนะครับพื้นที่ แปดหมื่น กว่าไร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง มาทดสอบให้ดูว่าผมจะออกจากป่านี้ได้ไหมนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับโดยมือถือนะครับโดยต้องมีมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ ไปดูกันครับผม นะครับเราจะใช้มือถือนะครับเข้าไปใน แอป ที่มีชื่อว่า Google Map นะครับ นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้แตะตรงวงกลมตรงนี้นะครับ มันก็จะนำทางให้เรามาตรงที่เรายืนอยู่เพื่ออัปเดตสถานที่ปัจจุบัน นะครับตรงที่เรายืนอยู่นะครับจากนั้น กดค้างไว้ครับอ่าเขาจะขึ้นปักหมุดสีแดงแบบนี้นะครับผม แล้วก็นะครับแตะตรงบันทึก นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะตั้งชื่อเป็นสถานที่บอกที่จอดรถก็ได้ครับ ผมพิมพ์ชื่อไว้ว่าเป็นที่จอดรถท่าช้างนะครับจากนั้นสิ้นสุดครับ อ่า ครับ แล้วก็ ออกมาได้เลยครับผม นะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าป่าหาเห็ดตามปกตินะครับเดี๋ยวก็คอยดูตอนผมจะเดินออกจากป่านะครับว่าป่านี้ แปดหมื่น ไร่นะครับ ก็ บางท่านนะครับมีข่าวบางท่านก็มีการหลงป่าแทบทุกปีนะครับเพราะว่าป่านี้ กว้างพอสมควรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางป่า หนองติงนะครับเนื้อที่แปดหมื่นไร่นะครับกับคุณยายคุณ นะครับใกล้จะได้เวลาออกจากป่าแล้วครับใกล้จะได้เวลาออกจากป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการดู Google Map แผนที่ นะครับตอนออกจากป่าว่าต้องทำยังไงนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถนำทางให้เราออกจากป่า พื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ได้อย่างสบายครับผม แตะเข้าไปครับผม อ่านี่คือตรงที่เราปักหมุดไว้นะครับตรงที่เราจอดรถนะครับ เราจะออกไปแล้วก็ เดี๋ยวออกหน้าใหม่กัน หน้าแรกเลยครับ เดี๋ยวจะงงกันเดี๋ยวจะงงกันอ่า ครับ มาตรงที่อันนี้คือตรงที่เราปักหมุดไว้นะครับ แต่เราก็จะมาตรงอ่า บันทึกแล้ว นะครับแตะเข้าไปตรง อ่าที่เราพิมพ์ไว้ว่าที่จอดรถท่าช้างนะครับแตะตรงที่มันเป็นตัวเลขเยอะๆนี่ครับ ปึ๊บแล้วก็แตะตรง เริ่มณตอนนี้นะครับเราอยู่ห่างจากตรงที่เราจอดรถนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตร นะครับ สามจุดห้า กิโลเมตร ครับ
จุดสีน้ำเงินคือจุดที่เรายืนอยู่นะครับ จุดไข่ปลาคือจุดที่เราจะต้องเดินไปเชื่อมทางหลักนะครับ ทางนี้นะครับ ก็จะไกลมาก ระบบจะให้เราเลือกนะครับถ้าไปตามทางลูกศร นะครับก็จะประหยัดระยะเวลาในการเดินแต่ทางก็จะ ลำบากกว่าเส้นหลักแน่นอนครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะไปตามทางหลักหรือจะไปทางลัดตามลูกศรนะครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะไปตามทางลูกศรนะครับเพราะว่าป่านี้เป็นป่าที่ราบนะครับ ไม่มีเหวไม่มีเชิงเขา นะครับก็จะสามารถเดินไปได้เรื่อยๆครับ ระหว่างทางผมก็จะหาเก็บเห็ดไปด้วยนะครับ และจะย่นระยะทางนะครับถ้าไปตามเส้นสีน้ำเงินทึบ นะครับมันก็จะไกลกว่าเส้น ที่ตามลูกศรชี้ไป มากเลยนะครับ ตอนเราเดินออกจากป่านะครับแล้วก็สายตาก็จะชำเลืองหาเห็ดไปด้วยนะครับ
หามูลเบิ่ง มันสิเหงาเล่นบ่มีหมู่
มีเพื่อนเลย
เอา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 อันนี้มันน้ำ เอาขามันน้ำ เห็ดปวกตาบพี่น้อง
บ่ได้ซ้ำตัดแล้วคุณ
โอ้
ตกลงถือก็
เอาไปหันหลายมันเกิดไม่ปีหน้า
ไปมาเอา
จำมองได้ปะ
อืม
จะสังเกตได้ว่าเส้นปะสีน้ำเงินนะครับ จะยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเลือกวิธีที่จะเดินตัด หรือว่าเป็นทางลัดนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ จี พี เอส พาออกมาเจอถนนแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยว
ตอนแรกบอกจะพาแม่เดินตัดไปหารถเลยนะครับ แม่บอกว่าเดินลำบากนะครับ เลยพาเดินตัดมาถนนนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดินไปหารถอีกประมาณสองกิโลครับ นู่นครับ แม่เดินไปรอแล้วครับ เดินบนถนนลาดยาง เดินง่ายกว่าสบายเท้ากว่าบอกว่างั้นครับ ก็สรุปแล้วนะครับ จี พี เอส ก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็สามารถนำผมและแม่ออกจากป่าได้อย่างปลอดภัยนะครับ กับป่าหนองเต็งที่มีเนื้อที่ แปดหมื่น ไร่นะครับ ก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เวลาเข้าป่าในช่วงหน้าฝนยิ่งเฉพาะช่วงนี้นะครับ ช่วงหาเห็ดนะครับ ก็จะมีข่าวที่หลายท่านหลงป่านะครับ สามวันสี่วันหาทางออกจากป่าไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ ตามที่ขั้นตอนที่ผมแนะนำมาตั้งแต่ต้นนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์อย่างต่อไปแน่นอนครับ